พันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนกันบ้างนะคะ มีรายงานว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะได้เดินทางไปเยือนประเทศจีน เพื่อเข้าพบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวที่ออกมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นประเด็นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของสงครามการค้า หรือแม้กระทั่งกรณีที่สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะหาพวก แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่น่าจับตา คือเขาพยายามที่จะคุยกันเพื่อหาเรื่องราวข้อตกลงว่ามันจะหยุดรอยบาดหมางได้หรือเปล่า ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันก็คือทางด้านของเวนดี้เชอร์แมนเวนดี้เชอร์แมนนะคะเป็นตัวแทนจากสหรัฐ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้พบกับ เซี่ยเฟิงนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน โดยระหว่างที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเนี่ยนะคะปรากฏว่าทางด้านของเซี่ยเฟิงเนี่ยก็มีการสะท้อนไปยังสหรัฐว่าคือปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่านี้ได้ แต่ว่าสิ่งที่สหรัฐต้องทำก็คือว่าสหรัฐต้องหยุดสร้างภาพว่าจีนเนี่ยเป็นปีศาจ คุณควรหยุดล็อบบี้ไม่ให้ต่างประเทศเนี่ยเขาคิดว่าจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในโซนตะวันออกนะคะ โดยทางด้านของเซี่ยเฟิงบอกว่าเขาเนี่ยเรียกร้องไปยังสหรัฐให้เปลี่ยนแนวคิดที่ผิดพลาด แล้วก็เปลี่ยนนโยบายของสหรัฐที่มีต่อจีน สหรัฐเนี่ยกำลังใช้วิธีการสร้างจีนเนี่ยบอกว่าจีนเนี่ยเป็นปีศาจแล้วก็โทษว่าจีนเนี่ยเป็นต้นตอของปัญหาโครงสร้างที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ทั้งที่จีนเนี่ยไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะคะ จีนมีแต่พัฒนาศักยภาพของตัวเอง ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะจนมุม แล้วก็ทำให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยต้องพยายามที่จะเข้ามาคุยกับทางการของจีนนะคะเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ แต่หลายคนก็มองนะคะว่าการที่เชอร์แมนเนี่ยเดินทางมาพบกับทางด้านของเซี่ยเฟิงเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังเปิดทาง หลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องไปพบกับทางด้านของหวังอี้ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย ซึ่งก็คงต้องดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนหลังจากที่ทางด้านของเวนดี้เชอร์แมนเดินทางมาเยือนจีนอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะมันจะดีขึ้นหรือไม่ค่ะ